คือ
ฮะ
คนมาต่อคิวมากเลยเนี่ย ไม่เคยเห็น
อันร้านนี้เพิ่นขายดี
ชิมด้วยไหม
นะ
นี่ ชิมด้วยไหม
อันนี้ จุ
จุ
ต่อคิวน่ะเคยเห็นไหมไอ้
บ่
มีร้านนี้ร้านเดียว
นี่ร้านนี้ร้านเดียวนี่
บ่มีร้านนี้ร้านเดียวที่ต่อคิว
ผมไม่เข้าใจแต่ที่นู่นก็มีเขาบอกว่าที่นู่นก็มี
น้ำลายไหลเนาะ
น่าจะร้านนี้เพิ่นจะเป็นเนื้อที่แบบว่ามันแซ่บมันอร่อยเออ
<laughs>
อะไร
แม่น เพราะว่าอยู่บ้านก็มีเด้เวลาเป็นบ่พี่
เอออันน่ะ <laughs>
ผ่านมาขนาดอยู่พุ่นอันร้านยางตลาดกาฬสินธุ์ยังบ่มากินร้าน
หนา
มี คุณแล้วมีพวกมากินกินเนาะ
เออ อันตอนแรกเนาะอันพ่อใหญ่อยู่งานเลาว่าอันเพิ่นบ่เข้าคิวเด้อว่าซั่นบ่เชื่อเด้
จุต่อ เออ
บ่เชื่อเลาเด้
ผมว่ากันนะผมว่า
เออแต่มาขายดีปานนั้นบ่จนได้เข้าคิวก็เลยว่าจั่งซั้น
เออ ผมก็ไม่เข้าใจนี่เลย <laughs>
มาอันขี่รถผ่านไปเนาะเรายังแนมเห็นคนเข้าคิว เออเรายังเห็นคนเข้าคิว
เออ
แสดงว่าเนื้อเพิ่นมันต้องเป็นอิหยังสักอย่างที่
สักอย่างหนึ่งเนาะ ผมไม่รู้เลยไอ้
เจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่ไส
ไม่รู้เลย ไอ้เชียงยืนเนี่ย
เจ้าก็มาพื้นบ่
อันนี้ผมมาแวะมาหาเพื่อนนี่เขาเห็นก็ต่อคิวเลยจอดอ้ายบอกว่าจะกินจุเลยจอด มันไม่รู้ว่ามันต่อคิวขนาดนี้
ผู้ลางคนก็บ่รู้เดะ
เป็นเรื่องการทำงาน
ผู้ลางคนก็บ่รู้เดะอันที่ว่ามีของจั่งซี้เขาต่อคิว
ผมไม่เข้าใจเพิ่งเคยกินครั้งแรกกันเนี่ย
แต่ว่าเนื้อเลาก็ดีอีหลี
นู่นน่ะดูมาอีกแก่มาแบบยาวมาด้วยนะครับ
เออผู้ใดมาก็มาต่อคิว
นั่นน่ะยาวมาเลยนะ <laughs> อยากหัวเลย
เราไปเปิดจั่งซี้เราไปเปิดจั่งซี้เพิ่นสิต่อคิวให้เราบ่
เออว่ะ
ผมว่าบ่คือดอก
ใช่ไหมว่าแหมใครมาก็มาจอดมาจอดมาต่อ
<laughs>
มันสิเป็นเรื่องของกันนะว่าคือเรื่องของธรรมดา
บ่ แต่ว่าอันมีมื้อหนึ่งแล้วลูกชายข้อยไปซื้อก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไปเห็นคนเข้าคิวแล้วก็ว่ามันสิแซ่บจั่งซั้นเลาไปต่อคิวไปเลยแล้วก็ซื้อกินแซ่บ ก็เลย
อันนี้แม่บอกว่า ซื้อโลหนึ่งไม่ได้แล้ว ต้องซื้อสอง
เพราะว่าฉันบ่ได้เข้าคิวดิ
<laughs>
ฉันคิดดีๆแล้วว่าสิซื้อบ่ล่ะ
ตกใจ
อาจจะว่าฮอดคิวเจ้าของเนื้อหมดเด้อ
ตกใจ
เจ้าจ้า ถามว่าบักดนๆฮอดคิวว่าหมดแล้วครับ
ตกใจไอ้
อะไรลงไปไม่เคยเห็นเราเป็น
ไม่เคยเห็นครับ ไม่เคยเห็นว่าถ้าไปซื้อก็ธรรมดาก็ซื้อถ้าเชียงยืนก็ สักตี 3อะไรเนี่ยก็ซื้อได้
อันนี้ตลอดเวลาเลยที่เขาคนเข้าคิวให้เรา
เออ
ตลอดเวลาอีหลี บ่แม่นธรรมดาแหม
เออ เราไปเปิดอย่างงี้คือจะไม่ได้อย่างงี้เนาะ
เออข้อยว่าคันเราไปเปิดมันมีคนเข้าคิวซุมื้อคือเพิ่นบ่
เออหักหักหัก ฮะ
เดี๋ยวจะอุ่นใจ
ตัวเฮาเนาะ
ฮะ
ผักหอมบางอะไรบ้านเฮามีหมดแล้วเนาะ
มีแล้ว
เอาแต่เนื้อ
เอาแต่เนื้อ พริกอะไรหอมอะไรเรามีหมดแล้ว
พวกได้แตก
นะ ก็เพิ่งเจอนี่แหละ มาฟุกพอดีแล้ววะนี่ พอดีมาไปหาเพื่อนอยู่กาฬสินธุ์นะครับอีกคราวนี้เลยมา พี่ชายนะอยากกินจุเลยอ๋อ
พอดีเห็นว่าติ
แม่นไม่เคยเห็นนะ
มันสิมีหม้องหนึ่งอยู่บ้านโคกศรีกันเนื้อก็ดีอยู่
โคกสีอ๋อใช่ใช่โคกสี
เออมันก็สิเนื้อเพิ่นก็ดีอยู่แต่ว่าหั้งบ่สู้ร้านนี้บ่ได้เข้าคิวแบบนี้ดอก
ว้าวนี่แม่ ว้าวเนี่ย
ติดใจเดี๋ยวกับข้าวมาใหม่มื้ออื่น
มื้ออื่นจะว่าสิเข้าคิวอีก <laughs> ว่าแค่สามเทื่อว่ามันแก็บบ่เอาให้แก็บเลย เอาให้เชื่อเลยนั่นแหมว่าสามเทื่อ
<laughs> เอ้าเพิ่งเคยเห็นจริงๆเลยเนี่ย จุเขาคิว
เอ้าข้อยอั่นผัวข้อยเว้าเที่ยหนึ่งเนาะข้อยบ่เชื่อเลาเนาะ
เออ
ข้อยบ่เชื่อแล้วอั่นลูกชายมาอีกก็เว้าอีกข้อยก็บ่เชื่อเนาะ
เออ
ว่ามันลองว่ามันเป็นร่องง่วง
ลองมึงลองมึงแกคนตัวใด
บ่แม่นคน เนี่ยขั้นสมไปตาย
เอาได้บ่
ขายห้อง
บ่บอกจะ ขั้นสมไม่จะกินไม่ได้ หมด